สวัสดีครับพ่อป้ามืออีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
นี่บิ๊กก้ามาอีกแล้วบิ๊กก้ามาอีกแล้ว
เย้
คนละตัวคราวที่แล้วนะนี่
คราวที่แล้วคืออะไร Real Soldier
ลิวโซเจอร์
อันนั้นก็ของ Bigga เหมือนกันเหรอ
ใช่บิ๊กก้าเหมือนกัน
และอันนี้เราซื้อมากี่บาท
อันนี้10 บาท
ทำไมราคามันต่างกัน
ของแถมอาจจะไม่เหมือนกันมั้งอันนั้นแถม
อ๋อ
tattoo ส่วนตัวนี้แถมเป็นสติ๊กเกอร์อเวนเจอร์
อืม
ตัวนี้โดนเพื่อนป้ายยามา เขาบอกสวยก็บอกสวย
<laughs> เหรอ
ใช่มี24แบบให้สะสม
นี่ นี่นะคะ Avengers Mech Strike ใช่ไหม
ใช่
อือฮึ Only Seven
ถูกเหมือนเดิมขายเพราะที่เซเว่นเท่านั้นไม่มีเซเว่นซื้อไม่ได้
อืม ใช่ อันนี้ก็เป็นตัวภาคการ์ตูนใช่ไหม
ใช่เหมือนเป็นการ์ตูนเหมือนเป็นหุ่นยนต์อ่ะนึกถึงไอ้ตัวตาปั๊มของเรานั่นไง
ภาคหุ่นยนต์เงี้ยเหรอ อือฮึอือฮึอือฮึ
ใช่ไหม
ใช่ใช่รุ่นเดียวกัน
ใช่เดี๋ยวเรามาแกะดูเลยดีกว่า ขนมก็อร่อยแหม
รสชาติเดียวกัน
รสชาติเดียวกันไม่ต้องแปลกใจรสชาติเดียวกันต่างกันแค่เขาเรียกแล้วต่างกันแค่ที่ห่อ
<laughs> ใช
ไม่ได้มีอะไรมาก
่และของแถม
และของแถมแล้วแต่รุ่นนี่
อือฮึ
เดี๋ยวเราแกะมาดูเลยดีกว่าอันนี้เป็นสติกเกอร์ได้เป็นแบบเหมือนสติกเกอร์แบบอะไรนะพับพี่มั้ย นิ่มๆหรือเปล่า
นิ่มๆนูนๆ
เดี๋ยวดูก่อนดีกว่า
ใช่ไหม
โอ้เดี๋ยวนี้ซองก็ทำเป็นสีน้ำเงินเลยนะกะไม่ยอมให้ส่องเลยอะ
ก็บอกแล้วว่าอย่าทำคลิปส่อง อย่าทำคลิปส่อง
แต่ป้าหมึกก็มีฝีมือป้าหมึกซื้อมาไม่ซ้ำนะเนี่ย เขาก็ส่องได้อยู่ดีแหละเขาดูโครงล่างเอา
<laughs> ใช่ ก็ดูโครงร่างเดี๋ยวมารอบหน้านะกว่าเดิม
นี่ไง ว้ายตายแล้วตายแล้วนี่เห็นป่ะ
<laughs> อือหือ
มันจะมีโครงล่างอยู่นะ
ใช่
เนี่ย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 
นี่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 
โครงล่างเนี่ยเนี่ย
อ่ะฮะ เราก็เลือกได้ว่ามันไม่เหมือนกัน แต่ว่า
ต้องใช้ความจำนิดนึงว่าเรามีโครงล่างไหนแล้ว แต่จริงๆนะถ้าอยากจะประหยัดก็ดูคลิปป้าหมึกไว้พอป้าหมึกซื้อมาแกะดูได้ดูอ๋อไอใบนี้เป็นโครงนี้เว้ยไอใบนี้เป็นโครงนี้เว้ย
อืม ว่า ใช่ใช่ใช่ กดติดตาม กดติดตาม กดติดตาม
กดติดตามไว้เลยเพราะงั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยกดติดตามไว้เบอร์เขาเรียกนะแบ่งปันเพื่อนๆด้วยถูกูไหมเดี๋ยวเรามาแกะดูอะไรดีกว่า
<laughs> ถ ก อือฮึ
นี่โอ้โห ดูงาน
อันนี้เราซื้อมาแกะดูให้รู้
ว้าว
ว่าสวยจริงอย่างคำร่ำลือหรือไม่
เฮ้ยงานสวยนะเนี่ย
เออ สวยอะ
มันไม่ได้เป็นสติกเกอร์ป๊อปปี้มันเหมือนแค่ป๊อปปี้แต่ว่าเหมือนเอามาแตะเป็นแผ่นใสแล้วก็
อือฮึ
นูนๆแข็งๆด้วยนี่เห็นไหมเห็นชัดๆไหม
อืมเฮ้ย สวยอะ งานดีมาก
คือมันไม่เหมือนแบบสติกเกอร์ตลาดเลยนะเนี่ยแบบนี้ไอ้แบบนี้เราก็เคยเห็นแบบที่เขาทำขายงานแผงนะ
เออ อืมอืม
คือมันอารมณ์มันไม่ได้อันนี้มันดูแบบเฮ้ยอารมณ์มันดูแบบอุ้ยของมันเจ๋งอะ
ใช่ใช่ ตอนเราซื้อมาเรายังบอกว่า โอ๊ยซื้อมาแค่นี้แหละ เพราะว่าสติกเกอร์มันก็
เหมือนมันดูธรรมดาไม่ได้มีอะไรไง
อืมเออ ใช
เพ่ราะว่าเป็นสติกเกอร์แบบนูนๆมันก็ดูธรรมดาแต่อุ้ยอันนี้ดูนั่นดูแข็งแรงเนี่ยตัวนูนนี่แข็งเลยนะกดเกิดลงไปนี่เป็นแบบ
ไม่ อืม อืม
เฮ้ยนั่นเลยอ่ะอย่างตัวเนี้ย
เออ
งามงามงาม
มันเหมือนคล้ายๆพวกพลาสติกแข็งๆ
ใช่
อะไรประมาณนี้ว่า เอ้ย สวยเนาะ
อุ้ยถ้าลองไปแปะก็สวยนะเนี่ย อุ้ยอย่าแมวเลยลอกไม่ลอก
ลองไปแปะปะล่ะ
เหนียว
ไปแปะบนไดอารี่อะไรอย่างงี้ได
เออได้ถ้าคุณจะต้กแต่งก็ได้นะแหม10 บาทได้2 อันคุ้มจะตาย
เออสวยด้วย
ถูกไอ้นี่ก็กินด้วยขนมไม่ได้เขาเรียกไม่มีของเหลือทิ้ง
คุ้มตั้งแต่ขนมแล้วล่ะ
ถูกขนมกินหมดอ๋อมีของเหลือทิ้งอย่างเดียวไอ้ที่ใส่ขนมมา
อ๋อถาดพลาสติกข้างใน
ถาดพลาสติกแต่จริงๆถ้าเกิดใครเพาะต้นไม้เก็บไปเพาะต้นไม้ได้นะ
ใช่ใช่ใช่
ได้ประโยชน์อีกส่วนซองเนี่ยเราเก็บไว้อยู่แล้ว
โรยเมล็ดเพาะต้นอ่อนอะไรอย่างงี้นะ
ถูกนี่เดี๋ยวค่อยไปจัดเพิ่ม แหมตอนแรกว่าจะเอามาแค่2 อันนั้นมารีวิวให้เพื่อนๆดูว่าเอ้ยลักษณะเป็นยังไงอะไรยังไง
อืม ใช
ไปมาโอ๊ยไม่ต้องแล้ว
่
นี่
อันที่สอง
ว้าว อันนี้ตานอสตานอส
ก็ทานอสตานอสเหมือนกันไหมนี่
ไหนตัวไหนตานอสนี่ตัวนี้ตานอส
ก็นี่ไง
ไอ้ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ ตัวนี้แมทสไตล์ตัวนี้เหมือนไอรอนแมนแบบร่างที่แบบเหมือนร่างไอ้ตัวอ้วนๆอ่ะนึกไม่ออกเรายังไม่เคยดูไง
ไหนอะ เออเราต้องไปหาดูบ้าง
ใช่
อ่ะอันนี้มา
นี่ตัวนี้เหมือนธานอส
อันนี้เขียนว่าตานอสอันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่อะไรวะ อ๋ออันนี้ก็ มันน่าจะเป็นร่างเขาอีกร่างหนึ่งมั้งเพราะนี่มันก็หน้าตานอสนี่ไง
เหรอ เป็นยานเปล่า
ไม่ใช่หรอก
เอาเหรอ
ไม่เคยดูกับเขาเลยนะ
ดู
แถลงเก็บอยู่ตลอดแต่ไม่เคยดูกับเขาเรื่อง
ตัวการ์ตูนเรายังไม่เคยดูเลยไง
ใช่ไม่เคยดูเลยอ่ะเคยดูแต่
อือหือ นี่ใช่
movie เคยดูแต่ movie
เราก็ได้มาสองแบบนะคะแล้วเราก็จะไปจัดต่อเพราะว่ามันสวย
ใช่ มันสวยมันสวยเดี๋ยวเราไปซื้อต่อ
อืม
ว้ายแต่คราวหน้ามีต่อเดี๋ยวจะไปหาไม้ครบ24เลยแต่คงต้องใช้เวลาเพราะว่า เซเว่นบ้านเรามันมีน้อย
ต้องรีบไงต้องรีบไปซื้อ
อ๋อมันจะได้หมดเขาจะได้สั่งมาใหม่
ไม่ต้องรีบไปซื้อเราจะได้เลือกก่อนไงถ้าเราไปซื้อที่หลังเราก็จะได้เลือกที่หลัง
อ๋อเดี๋ยวไม่เลือกทีหลังใช่ไหมนึกว่าเดี๋ยวเราซื้อกวาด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 ไปหมดเดี๋ยวพอหมดก็ได้สั่งมาขายใหม่
อืม ใช่เขาก็ขายได้มีคนซื้อนะเพราะว่า
ใช่
หลายๆตัวที่ออกกับซองเนี้ยเราเก็บไม่ครบ เพราะว่าเราไปซื้อไม่ทันไง
ใช่ ไม่รู้ซื้อไม่ทันหรือว่าบางทีเราหาไม่เจอก็ไม่รู้เพราะว่าบางทีมันก็มีแบบเยอะ20
โอ้
กว่าแบบนะบางทีก็ดูไม่เยอะนะ
ดูไม่เยอะแต่บางทีเราขาดแบบเดียวอย่างเงี้ยสองแบบ
ใช่ ก็อย่างที่บอกบางทีมันเหมือนแบบสาขาหนึ่งเวลาลงเขาก็จะเหมือนเขามียอดลงว่าลงแค่ไหนแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ละล็อตอ่ะ
อืมเหรอ
พอหมดแล้วก็สั่งเพิ่มมันเป็นระบบการขายเพราะสินค้ามันจะมีเยอะไง
อืมฮึอืมฮึ
บางทีร้านพื้นถ้าร้านพื้นที่จำกัดอ่ะถ้าใครอยู่เนี่ยจะรู้เลยนะมันจะมีสินค้าขายดีมากถ้าขายไม่ดีเนี่ยเขาต้องคัดออกเพราะว่าเปลืองที่เป็นสินค้าที่ขายได้ก่อนไง
<laughs> อืม เฮ้ยแต่ตอนนี้บิ๊กก้าเขาก็พัฒนานะ
ไม่ขนมมันพัฒนาเยอะ
ของแถมสวยนะ ขนมเขาอร่อยอยู่แล้วแต่พูดถึงของแถมอ่ะ
เราหมายถึงนี่ไงตัวร้านอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เซเว่นเขาเปิดทุกที่ไงบางสาขาเขาเล็กมากนะเคยเห็นว่าเราเคยเข้าแบบว่าตึกเล็กกว่าคูหาเดียวอย่างนี้เดินเข้าไปแบบว่ามีแต่ตู้น้ำอ่ะ
อืมอืม ใช่ นี่ ใครชอบก็ไปซื้อเก็บกันได้นะคะ 24แบบเท่านั้น
เอาแนะนำเลย ใช่ห่อละ10 บาทห่อละ10
อือหือ
บาท
อืม
จำกันได้เปล่าขนมเป็นแบบไหนไม่ต้องแกะดูนะจำได้
มี
ต้องแกะหรือต้องแกะ แกะไหม
ไม่ต้องแกะก็ได้
อ้าวไม่ต้องแกะก็ได้เก็บไว้
เก็บไว้ให้กิน
<laughs> เก็บไว้ให้กินโอ
กินกับ้กาแฟกินกับกาแฟ
โอ้อร่อยเลยเนาะไป
แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไป
คลิปต่อไปถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อีกรอบนึงนะครับ กลัวลืมกลัวลืม
มีอีกรอบนึงด้วยเหรอ มันก็กดได้รอบเดียวปะ
อ่ะมี เอาเหรอไม่รู้เหมือนกันนะกดบ่อยๆก็ได้ <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวรอบเดียวก็ได้บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปครับ
โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ครับผม